พี่น้อง มันมีเรื่องเหี้ยเกิดขึ้นกับชีวิตมีนแล้วตอนนี้ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่ามีนอ่ะ ขายทิชชู่ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมีนก็ต้องมีการโพสต์การอะไรในช่องทางต่างๆ ของออนไลน์ใช่ไหม แล้วทีนี้มันมีอีเหี้ยตัวหนึ่งนะครับปลอมแปลงเพจขึ้นมา ใส่ชื่อเป็นโกดังบริษัทของมีนเลยคือ VF การค้ามีนสามขา ซึ่งมันมีคนไปคอมเมนต์ว่าสนใจสนใจสินค้าใช่ไหม อีเหี้ยนี่มันก็เอาลิงก์ไลน์ของตัวเองอ่ะมาแปะตอบคำถาม ซึ่งคือคนกดลิงก์นั้นเข้าไปเยอะมาก แล้วไปซื้อกับมันเยอะมาก แล้วมันเป็นมิจฉาชีพทุกคน ถ้าเกิดว่าจะสั่งของจากมีน หรือจะสั่งของอะไร ต้องเป็น
ถ้าต้องโอนนะคะ
ถ้าต้องโอนนะ ต้องเป็นชื่อของทิพวรรณ ชนสยองเท่านั้นนะครับผม ถ้าเป็นชื่ออื่น มีนไม่รับประกันนะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผม ไม่ใช่ของมีน แล้วตอนนี้มีนก็กำลังจะดำเนินคดีนะครับผม ดำเนินคดีโดยทันทีนะครับผม เพราะว่านางนะครับสร้างความไม่น่าเชื่อถือให้กับลูกค้าของมีน แล้วก็เป็นมิจฉาชีพนะครับผม
แต่ตอนนี้เราได้ทำการลบคลิปที่
ตอนนี้เราทำ
ที่นางไปตอบคอมเมนต์อยู่นะคะเราทำการลบคลิปให้ทุกคลิปเลย
ใช่ เราลบคลิปในแอปสีฟ้านะครับผม
ใช่
มีนลบตัดปัญหาก็คือมันอะไปตอบคอมเมนต์กับคนเยอะมาก มีนก็เลยจะตัดปัญหาลบทั้งคลิป ลบทั้งโพสต์ขายของอะไรในเพจเลยนะครับ
ใช่
ถ้าไม่ใช่
แต่เราก็จะแคปไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่
บางส่วนอยู่
เราเป็นแฟนเพจมีนสามขาแฟนเพจเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นคนอื่นมาตอบคอมเมนต์เนี่ยไม่ใช่นะทุกคนนะ
ใช่
มีนกับปอยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ดำเนินคดีทันทีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกเป็นแจ้งความแล้วนะครับ <coughs> ก็ขอโทษขออภัยลูกค้าที่สร้างความเข้าใจผิดด้วยนะครับผม
ใช่ เราก็ไม่ได้ตั้งใจ เพิ่งตื่นมา
เพิ่งตื่นนอน
แจ้ง
ตื่นนอนมาแอดมินก็โทรมาหาเลยว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คือคุณนะทำเกินไปนะ เราได้แคปหลักฐานอะไรไว้แล้วนะครับผม
ทุกอย่าง
คุณทำเกินไปนะ คุณหากินง่ายเกินไป คือเราอะทุ่มเทนะครับผม กว่าจะไปไลฟ์สด กว่าจะแพ็คของ กว่าจะตอบลูกค้าใช้เวลาเยอะนานมาก แต่คุณแบบมาชุบมือเปิบแบบนี้คือทำเหี้ยมาก ง่ายมาก แล้วมีนทักไปหามันนะ มีนบอกว่าเนี่ยมีนตัวจริงนะ มีนขอดำเนินคดีนะ นางบอกจะไม่ทำแล้วจ้า พูดง่ายเกินไป คำว่าขอโทษก็ไม่มีนะครับผม
แต่ว่าลูกค้าที่เสียหายไปล่ะ ใครจะรับผิดชอบทุกใช่ไหม
ลูกค้าที่เสียหายไปนะครับ ใครที่แบบไปสั่งกับมันนะ ที่ไม่ใช่ชื่อบัญชีทิพวรรณนะครับผม ให้แคปหลักฐานมาหามีนนะครับผม แล้วมีนก็ส่งมาที่มีน
ก็ได้ ปอยก็ได้
ส่งมาที่ไลน์มีนของปอยหรือของปอยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะ
ไปแจ้ง
ก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความพร้อมกันโดยทันทีนะครับผม ก็คือ มึงเป็นเหี้ยอะไรวะ กูแบบอุตส่าห์ตั้งใจทำมาหากินแล้วมึงแบบ ศูนย์เป็นศูนย์
ช่วยกันระวังตัวเองนะคะ
ช่วยกันระวังตัวเอง save ตัวเองนะครับ ถ้าไม่รู้ถ้าไม่เข้าใจนะ ให้ทักมาหามีนกับปอยได้เลยนะครับผม
ใช่ เรา save ลูกค้าส่วนหนึ่งแล้ว ก็คือว่าเราอะก็ลบคลิปลบโพสต์ที่
เรารับผิดชอบโดยการลบคลิปลบโพสต์นะครับ
ไม่งั้นลูกค้าก็จะต่อไปเรื่อยๆ แต่คนที่โดนก่อนหน้านี้ช่วยแคปหลักฐานมาให้นิดนึงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ช่วยกันครับผม มีนจะ save ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็ save ตัวเองด้วยครับ ออกมาเตือนกันแค่นี้นะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับลูกค้าที่อยากสั่งใครที่จะโอนก็ดูชื่อบัญชีดีๆนะคะ บอกอีกทีนะคะ ทิพวรรณชนสยอง ทิพวรรณชนสยองนะคะ แล้วก็
เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเปิดบัญชีบริษัท
ของบริษัทแล้ว
ครับ เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเราแจ้งอีกทีนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ปังแน่นอนก็บ่ได้
เออ เห็นเราทำงานปังๆหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ย สังคัก
โกรธเราได้นี่
โกรธดู